สวัสดีอีกครั้งนะครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับวันนี้จะเจอกัน ฝนพรำๆหน่อยนึงนะครับบรรยากาศ เงียบสงัดเพราะว่านกที่บ้านก็จะนอนหมดเลยนะครับ นั่งขนฟูอยู่บนคอนนะครับวันนี้มี ส่งงานอีกชิ้นหนึ่งนะครับคุณพ่อวิไลทางอำเภอน้ำพองนะครับสั่งเข้ามาพอดีติดงานเร่งติดงานด่วนอยู่นะฮะส่งช้านิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สั่งคันบูสตอมนะครับเป็นรุ่น10 เมตรนะครับ action ที่ 30-50 นะครับตัวนี้ ยอดนิยมนะครับจริงๆคุณพ่อที่แรกว่าจะเอาเป็นรุ่น8 เมตรนะครับแต่ว่า8 เมตร action เรามันจะเป็นที่ประมาณ 15-30 นะครับครึ่งหนึ่งตัวนี้ก็จะอ่อนกว่าหน่อยนึง นะครับก็เลยแนะนำตัวนี้ไปเลยห่างกันไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับสำหรับ หลายๆท่านที่ถามเข้ามาแล้วก็ หลายๆคนที่กำลังหาอยู่นะครับตอนนี้รุ่น12 เมตรมีแล้วนะครับ12 เมตรนะครับเนี่ยตัวที่ขึ้นอยู่ หน้าจอนี้เลยนะครับ12 เมตรนะครับตอนนี้มีแล้วนะครับใครที่ถามมาใครที่กำลังหาอยู่ใครที่อยากจะได้รุ่นนี้ ก็ ราคาเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับ12 เมตรมีนะครับหลายคนถามว่า12 เมตรมีหรือยังมีแล้วฮะตอนนี้มีแล้วนะครับใครที่สนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยจะเป็นเฉพาะคันหรือว่าพร้อมหัวก็ได้นะครับทักเข้ามาได้เลยทางเฟซทางแชทหรือว่าเบอร์โทรหรือว่าไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับงานช้าอยู่นิดนึงตัวนี้ของคุณพี่ที่อยู่ปทุมธานีนะครับสั่งเข้ามาตอนนั้นเอาเพนียดพร้อมกับ ชุดส้าวไปนะครับครบชุดแล้วก็เป็นเพนียดเสียตุดๆนะครับตอนนี้ไปใช้แล้วบอกว่ามีคนแถวบ้านอยากจะได้มีเพนียดชัน เดี่ยวชันตรงสักตัวไหมก็เลยมีตัวนี้นะฮะหลังนึงอันนี้นะฮะเปลี่ยนกำลังจะเปลี่ยนคอนให้นะครับคอนเก่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็จะเปลี่ยนเป็นคอนตัวนี้ให้นะครับ เป็นไม้ที่ไปตัดมาตอนที่ไปทำคลิปนั่นแหละนะฮะ ใส่เข้าไปก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็จะ นะครับน่าจะสวยน่าจะพอดีนะครับคอนตัวนี้เป็นคอน ไม้สแกนนะครับ เป็นเถาวัลย์เถาเกี้ยวนะครับเขาเรียกว่าคอนทอนเถาเกี้ยวเป็นธรรมชาตินะครับตัวนี้ ก็จะทำใหม่ทำสีทำอะไรให้ใหม่นะครับ ตัวนี้กรงก็จะทำสีให้ใหม่เก็บรายละเอียดนะฮะตัวกรงอันนี้ขึ้นมาคือตัวกรงตัวนี้จริงๆเป็นซี่ถี่นะครับแล้วก็ใช้ ลวด เส้นเดียวพันรอบเลยฮะตัวนี้เป็นลวดสแตนเลสด้วยนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวผมจะทำสีไปให้ใหม่อันนี้เป็นลวดสแตนเลสด้วยเหมาะสำหรับที่จะใช้กับ นกฝึกนะครับนกฝึก ที่ยังไม่ค่อย ชินเพนียดเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะทำให้นกไม่เจ็บไม่แตกนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของการพันรอบ ซี่กรงจะไม่นะ อันนี้เป็นประตูเปิดด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นสไลด์ด้านข้าง ก็จะมีตัวล็อกให้ เดี๋ยวจะทำไปให้นะครับทำให้ตัวนี้ขอเวลาหน่อยนึงนะฮะแต่ว่าก็คงไม่กี่วันหรอกนะครับ เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดไปให้ ตัวนี้เป็นแบบที่เนี่ยฮะ ตะข่ายครอบกรงเลยนะครับ อันนี้ก็จะไม่นั่นมาก เดี๋ยวทำเสร็จก็เดี๋ยวส่งไปให้ครับ เดี๋ยวแจ้งแล้วกันต้องขออภัยด้วยที่ล่าช้านะครับ พอดี นะฮะติดคอนเข้าไป พอดีมีงาน ที่ทำอยู่เข้ามาเร่งด้วยนะครับนะฮะ ที่กองอยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ที่มองเห็นอยู่ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆมีประมาณ ออเดอร์700ชิ้นนะครับ อันนี้เหลือไม่กี่ชิ้นนะฮะใกล้ใกล้ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะครบแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ส่งงาน ก็คงจะได้มาไล่เก็บงานตรงนี้ เดี๋ยวคุณพ่อวิไลนะครับ ทางดงบัง ตำบลสะอาดนะครับอำเภอน้ำพองรอรับได้เลยนะครับต้องขออภัยคุณพ่อด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับ ทาง เฟซหรือว่าทาง YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้ 12 เมตรนะครับ 12 เมตรมีแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็น 10 เมตรนะครับ 12 เมตรตอนนี้มีแล้วนะครับ ใครที่สนใจทักเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ